กรมทรัพยากรน้ำ กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม น้ำคือชีวิต
ลูกชิ้นหมูผลิตจากเครื่องจักรอันทันสมัยพร้อมน้ำจิ้มรสเด็ดหมูยอ น้ำยำสัญลักษณ์หมูสามตัวตรา พี เจ พี ผลิตโดย พี เจ พี Food จำกัดสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายโทร ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สาม หนึ่ง เก้า เก้า ศูนย์ ศูนย์ สี่ สาม ลูกชิ้น พี เจ พี สะอาดปลอดภัยกินได้อร่อยดีมีความสุขพื้นคอนกรีตพิมพ์ลายที่สวยงามรวดเร็วเด่นชัดเทพอมรรัตน์จัดให้
ยินดีรับใช้ทั่วประเทศค่ะ
สามที่เลย วันนี้เราอยู่กันที่วัดอะไรนะคะ
วัดป่าวังน้ำเย็นค่ะ
ค่ะ แล้วก็ตำบลเกิ้ง
อำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคาม
อำเภอ มหาสารคาม
แรงบันดาลใจที่พระอาจารย์ท่านสร้างตรงนี้เนี่ยนะคะ
จ้ะ
คือเราไปไหว้ พระที่ประเทศพม่า
ค่ะ
ท่านก็ได้ไปเห็นบ้านบุเรงนองโอ้โหท่านก็ไปนั่งอธิษฐานเลยล่ะขอให้ได้มาสร้างที่
นั่น ประเทศไทย
ประเทศไทยแล้วท่านก็ทำได้ท่านสร้างอยู่ประมาณสักหกปีอะนะคะทั้งวัดเนี่ยเริ่มสร้างประมาณยี่สิบปีค่ะ
และ หก จ้ะ ค่ะท่านผู้ชมนี่คือพระที่ปฏิบัติดีพระที่ปฏิบัติชอบอีฉันบอกเลยว่าเรียกครูบาอาจารย์ได้เต็มปาก
ชเวดากองจำลอง
นายกติ่งของฉันนะท่านน่ารักมากท่านบอกว่าเยเมียน มามหาสารคามห้ามแวะห้ามเลยห้ามข้ามต้องแวะมากราบพระอาจารย์สุริยัน
ศิษยานุศิษย์เนี่ยทั่วประเทศเลยนะคะหลั่งไหลมาที่นี่ค่ะแล้วก็มาช่วยกันทำบุญ
หลวงพ่อท่านมอบรถพยาบาลตั้งสิบสี่คันให้จังหวัดมหาสารคามเป็นเงินอีกตั้งสามสิบกว่าล้านครับคุณยาย ก็เป็นเรื่องที่น่าโชคดี
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนายก ทำไมน้องก้องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ทำไมน้องก้องรู้เยอะวะเนี่ย
อ๋อลูกน้องก้องเป็นลูกศิษย์วัดนี้ครับ
เพราะเป็นนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดแต่ที่เด่นชัดคือมีทายาทซึ่งสืบสานไม่ว่าจะเรื่องการเมืองไม่ว่าจะเรื่องพุทธศาสนาจรรโลงและทนุบำรุง
คิดดีทำดีพูดดีปฏิบัติดีชีวิตเจอแต่สิ่งที่ดีๆไม่ต้องไปขออ้อนวอนเทพยดาองค์ไหนหรอกถ้าตัวทำดีปฏิบัติดีแล้วถ้าใครมีคุณงามความดีนี่เปรียบเสมือนมีแก้วมณีโชติอยู่ในตัวไม่ต้องไปขอพรอะไรมาก
วัดป่าวังน้ำเย็น
ค่ะ
ชื่อเต็มๆวัดพุทธวรารามค่ะ
เสียงกังวานของระฆัง เหมือนกับจะส่งไปถึงสวรรค์ว่าให้รู้ว่า คนที่คิดดีทำดีสร้างบารมีทำไว้กับตัวเองอย่างนายกสวยนายกนี่สวยผ่องเพราะว่าเธอมีใจที่จะให้กับพี่น้องประชาชน